อันนี้ Facebook คุณตู่ทักทาย Facebook ได้นะครับ
มาแล้วเหรอคะ
Facebook มาแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการไลฟ์สดนะคะจากเพจ K-Beauty ประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 28 พฤศ
โอเค เสียงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อืม สักครู่นะครับ
เจมุนคะตอนนี้เจมุนพูดด้วยดีกว่า มา จูเซลแป๊บนึง เดี๋ยว I จะ interview you I say เจมุน only 안녕하세요
YouTube มาแล้ว
응?
แป๊บนึง
Facebook มาไหม Facebook มาไหม Facebook Facebook ทำไมยังไม่มาทิ้งแล้ว โอเคครับพร้อมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับเพจ K-Beauty ประเทศไทยนะคะ K-BEAUTY Thailand นะคะ กับเพจนี้นะคะเรามีการถ่ายทอดสดนะคะ บรรยากาศการเปิดงานนะคะ การแข่งขันประกวดช่างฝีมือนะคะ อาชีพนะคะของประเทศเกาหลีใต้ในงาน International Body Art Contest นะคะ ครั้งที่ 12 โอลิมปิก 2021 ค่ะนะคะเมื่อเช้านี้นะคะก็ได้ชมบรรยากาศกันไปแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมาย แต่ช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนะคะ แนะนำนะคะ Authorized President นะคะประธานผู้รับสิทธิ์นะคะ การดำเนินงานของสมาพันธ์ K-Beauty ประจำประเทศเกาหลีใต้ เข้ามาดำเนินงานในประเทศไทยนะคะ นอกจากในประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะท่านก็ยังได้ มอบหมายนะคะได้รับการมอบหมายให้ดูแลการดำเนินงานของสมาพันธ์ K-Beauty เกาหลีใน Southeast Asia อีกด้วยนะคะมิสเตอร์จองเจมูนนะคะ เดี๋ยวทักทายกันสักนิดหนึ่งนะคะ
안녕하세요. 태국 대표 정재문입니다.
And today International Body Art Contest, can you talk about this one?
이번에 참가해주신 태국 선수 여러분들 좋은 결과 있길 바랍니다. 감사합니다.
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นะคะจากเมื่อเช้านี้นะคะทุกท่านก็ได้รับชมแล้วนะคะว่า บรรยากาศนะคะวันนี้เนี่ยนะคะค่อนข้างหนาวนะคะเมื่อวันนี้ตอนนี้ที่เกาหลีใต้นะคะอากาศนะคะ-2 องศานะ-2 องศานะคะในขณะที่ไทยตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะถ้าโดยเวลาปกตินะคะในช่วงการจัดงานแบบนี้นะคะ K-Beauty สำนักงานประจำประเทศไทยนะคะก็จะพาท่านผู้แข่งขันนะคะเดินทางไปร่วมงานในประเทศเกาหลีใต้ได้ด้วยนะคะแต่ณสถานการณ์ปัจจุบันนะคะยังไม่เปิดโอกาสให้เรามีการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีนะคะการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็เลยนะคะอนุญาตให้ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนเกาหลีนะคะสามารถส่งผลงานเป็นคลิปวิดีโอนะคะเข้าไปร่วมประกวดแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะคะครั้งนี้นะคะสมาคม สำนักงานนะคะ K-Beauty ประจำประเทศไทยและ Southeast Asia นะคะได้ส่งผู้เข้าแข่งขันนะคะเกือบทุกประเภทนะคะประมาณ 85 ท่านด้วยกันนะคะซึ่งประกอบไปด้วยผู้เข้าแข่งขันจาก ญี่ปุ่นนะคะประเทศไทยค่ะฟิลิปปินส์นะคะแคนาดา มีสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะคะดูไบนะคะแล้วก็ ญี่ปุ่นไปแล้วเนาะนะคะประมาณนี้รวมถึงนะคะใน 85 คนเนี่ยวันนี้เราต้องส่งแรงเชียร์ให้กับผู้เข้าแข่งขันชาวไทยนะคะที่มีถึง 30 ท่านด้วยกันกับการประกวดแข่งขันนะคะ ผ่านนะคะวิดีโอซึ่งส่งไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการ ประกาศนะคะรางวัลนะคะว่าคนไทยหรือว่าคนชาติไหนนะคะจะได้รับรางวัลในระดับใดในช่วงเย็นของวันนี้นะคะซึ่งเป็นเวลา 6 โมงเย็นของเกาหลีก็ประมาณ 4 โมงเย็นของประเทศไทยค่ะนะท่านสามารถกลับไปย้อนดูนะคะ ทางเพจ K-Beauty เนี่ยได้ลำดับนะคะขั้นตอนตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่บรรยากาศของหอประชุมซูวอนคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์นะคะที่เมืองซูวอนประเทศเกาหลีใต้นะคะรายงานนะคะบรรยากาศสดๆนะคะโดยอาจารย์ยุ้ยนะคะจากสถาบัน UE Korea นะคะซึ่งเป็นนะคะ คณะกรรมการตัดสินในงานนี้ด้วยนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะของ K-Beauty ประจำประเทศไทยร่วมเดินทางไปบรรยายสดไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เราได้เห็นกันนะคะในช่วงเช้านะคะจะเห็นว่านะคะในห้องประชุมนั้นนะคะจะมีงานนอกจากงานแข่งขันของ K-Beauty แล้วนะคะก็ยังมีงาน Expo ค่ะซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่เขาจัดงาน Expo มีการมาแสดงนะคะสินค้าต่างๆมากมายเกี่ยวกับช่างความสวยความงามนะคะท่านก็จะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆของเกาหลีในช่วงนี้ด้วยนะคะก็จะพยายามนะคะให้นะคะทางประเทศทีมงานของเราที่เกาหลีใต้เนี่ยเก็บบรรยากาศกันมาให้มากที่สุดนะคะส่วนนะคะในเพจของเราในวันนี้นะคะอย่างที่ฉันเรียนให้ทราบแล้วว่าวันนี้ K-Beauty เพจนี้นะคะเราจะมีกิจกรรมกันตลอดทั้งวันนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเวลา 10:24 น.นะคะเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะเราจะมีห้องที่สาธิตการสักปากนะคะโดยผอ.นะคะอาทิตย์ตลับทองนะคะ มาสเตอร์การของเรานะคะซึ่งเป็นผอ.ของ Eyebrow Studio Academy นะคะตอนนี้ท่านกำลังสาธิตในเรื่องของการสักปากอยู่นะคะท่านไหนสนใจก็สามารถเข้าห้องสักปากเข้าไปดูนะคะเข้าไปชมการสาธิตนั้นได้เลยนะคะส่วนนะคะที่ฉันจะมาเล่าถึงลำดับของการโชว์และการสาธิตในเรื่องอื่นๆต่างๆที่จะปรากฏในเพจนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามตลอดทั้งวันนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศสดนะคะจากเกาหลีใต้ตัดส่งมาเนี่ยเราก็จะตัดให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศนะคะของเกาหลีไปพร้อมๆกับที่เกาหลีเลยนะคะหลังจากเวลา 10 นาฬิกาแล้วนะคะเป็นช่วงของการสักปาก นะคะโดยผอ.ของ Studio Eyebrow Studio Academy นะคะซึ่งเป็นคณะกรรมการนะคะเป็นบอร์ดบริหารนะคะ ของสถานของ K-Beauty ประจำประเทศไทยนะคะแล้วช่วง 10 โมงนะคะถึง 11 โมงนะคะ 10 โมงถึง 11 โมงนะคะก็จะ น่าจะเป็นช่วงนี้เนาะอาจจะมีเลทนิดนึงนะคะท่านสามารถเข้าไปชมนะคะการสาธิตนะคะ เทรนด์ล่าสุดนะคะของ World Champion ในสาขาคิ้ว Hair Stroke นะคะก็คืออาจารย์น้ำใจคำแก่นนะคะซึ่งเพิ่งได้รับนะคะ World Championship ในเรื่องของคิ้ว Hair Stroke มาหมาดๆเลยนะคะก็เข้าไปดูในห้องคิ้ว Hair Stroke ได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนช่วง 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะตอนนี้มา standby เรียบร้อยแล้วนะคะกับห้อง makeup นะคะจากบอร์ดบริหารนะคะ Makeup Professional นะคะบอร์ด make วันนี้เนี่ย Master Eat ของเรานะคะก็ได้นะคะนำแขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นอาจารย์นะคะจากสถาบัน Sister Makeup Academy นะคะมาแต่งหน้านะคะสาธิตการแต่งหน้าในธีมของเจ้าสาวชุดไทยซึ่งเราได้รับเกียรติจากน้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นพัชราวหาค่ะมิสแกรนด์ขอนแก่นปี 2018 มาเป็นนางแบบด้วยนะคะช่วง 11 โมงถึงเที่ยงนะคะสามารถเข้าไปชมในห้องแต่งหน้าได้นะคะส่วนนะคะในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงค่ะท่านที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะคะของประเทศเกาหลีใต้นะคะเรารู้อยู่แล้วว่าเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์ประทินผิว ของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะขึ้นชื่อแล้วก็ได้คุณภาพมากนะคะท่านที่ไม่อยากพลาดนะคะในการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือสนใจที่อยากจะเป็นผู้ผลิตนะคะแบรนด์ของตัวเองที่ Made in Korea นะคะถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวรอช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะเข้าไปในห้องของ Alexis So นะคะจาก Alexis หวัง Thailand ค่ะก็จะมีท่าน CEO นะคะสองท่านคือคุณเอกับคุณยุ้ยนะคะคุณวิรวิทย์และคุณวิชุดาค่ะกรรมการนะคะกรรมการของบริษัท Alexis หวังไทยแลนด์ค่ะผู้นำเข้านะคะเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ Alexis So จากเกาหลีใต้นะคะท่านจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวผลิตภัณฑ์ของเกาหลีใต้นะคะใครสนใจเข้าไปชมในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะคะเรามานะคะชมการสาธิตนะคะการนวดไทยค่ะนวดไทยมรดกไทยสู่สากลนะคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก master ของ โรงเรียนพัฒนาสุขภาพ และความงามนะคะซึ่งอยู่ใน ความดูแลนะคะของ4กระทรวงประเทศไทยนะคะอาจารย์ master ทั้งสองท่านก็จะมานะคะให้รายละเอียดแล้วก็สาธิตนะคะอาชีพสุดฮอตสร้างเงินล้านนะคะสุดยอดนวดไทยมรดกไทยสู่สากลคอบ่าไหล่นะคะอย่าลืมเข้าไปติดตามชมนะคะ หลังจากนั้นนะคะช่วงบ่ายเรามีกันทุกชั่วโมงเลยนะเรามีกันทุกชั่วโมงเลยนะคะช่วงบ่าย3โมงบ่าย2โมงค่ะบ่าย2โมงถึง3โมงนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะธุรกิจการต่อเล็บนะคะธุรกิจสวยกำไรงามนะคะเรียนก่อนรู้ก่อนรวยก่อนค่ะก็สามารถจะเข้าไปชมในห้องของการต่อเล็บเช่นเดียวกันช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3นะคะผู้ที่จะมา เป็นผู้สาธิตนะคะแล้วก็โชว์การต่อเล็บนะคะก็เป็นอาจารย์ระดับโลกนะคะอาจารย์ณัฐนิสาศิลปาชัยค่ะนะคะท่านณัฐนิสาศิลปาชัยนะคะปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง K-Beauty Thailand President ด้วยนะคะและท่านก็ยัง เป็นผู้อำนวยการนะคะผู้บริหารและผู้อำนวยการนะคะสถาบัน Nail Studio Academy นะคะรวมถึงปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิลปะตกแต่งเล็บประเทศไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะคะช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3โมงค่ะหลังจากนั้นค่ะ3โมงเย็นถึง4โมงเย็นค่ะนะท่านที่ชอบนะคะเกี่ยวกับศาสตร์การนวดหน้านะคะกดจุดเดรนน้ำเหลืองนะคะเคาะหน้าเรียวค่ะก็อย่าพลาดเลยนะคะกับห้องนะคะศาสตร์การนวดหน้าโดยนะคะโปรจุ๋มนะคะคุณภูริตาเอกศักดิ์สรกุลนะคะซึ่งก็เป็นบอร์ดบริหารอีกหนึ่งท่านนะคะของ K-Beauty Thailand นะคะก็จะมาสาธิตนะคะศาสตร์การนวดหน้ากดจุดเดรนน้ำเหลืองพร้อมด้วยนะคะประคบด้วยสมุนไพรค่ะนะคะท่านก็เข้าไปนะคะติดตามชมได้เลยในช่วงของ เวลา3โมงเย็นถึง4โมงเย็นนะคะหลังจากนั้นนะคะยังไม่จบสำหรับการนวดหน้าค่ะช่วง4โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะคะสปาย้อนวัยกับศาสตร์พันปีโดยใช้กัวซาและแผ่นทองคำ น่าสนใจใช่ไหมคะสาธิตโดยนะคะว่าที่ร้อยตรีพรพันธ์อัธเนศค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามนะคะโรงเรียนที่อยู่ในความควบคุมดูแลของ4กระทรวงหลักของประเทศไทยนะคะท่านจะมาสาธิตนะคะการทำสปาหน้าเด็กย้อนวัยโดยใช้แผ่นทองคำนะคะทุกท่านก็สามารถเข้าไปชมนะคะในห้องของสปาย้อนวัยได้เลยนะคะอาจารย์พรพันธ์หรืออาจารย์แอดของเรานั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะช่วง 5 โมงเย็นนะคะ5โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะคะตอนนี้เนี่ยตามตารางที่ฉันบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นเรื่องของการสาธิตการต่อขนตามืออาชีพโดย master จากฟิลิปปินส์นะคะเดี๋ยวจะรอ confirm อีกสักรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ขอลงคิวไว้ก่อนว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ยจะต่อสายสัญญาณไลฟ์สดเข้ามาให้เราได้หรือเปล่านะคะปิดท้ายของวันนี้ค่ะปิดท้ายของวันนี้นะคะรับรองว่าทุกท่านจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าชื่นชอบแน่นอนนะคะเพราะตอนนี้คนในห้องนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะใครสนใจนะคะช่วง6โมงเย็นถึง1ทุ่มค่ะสาธิตนะคะ sport massage นะคะก็คือการนวดกดจุดสำหรับนักกีฬานะคะจากคณะทีมงานศูนย์ จากคณะทีมงาน ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะคะฐานทิพย์นะคะโดยผอ.อัมพาชาญรบนะคะแล้วคนที่จะมาสาธิตนะคะในวันนี้นะคะก็คือเจ้าของเหรียญเงินการแข่งขันนวดไทยนะคะระดับภาคตะวันออกโรงแรมดุสิตธานีพัทยาค่ะท่านไหนสนใจนะคะก็ลงทะเบียนเข้าไปในห้องนะคะนวด sport massage ได้เลยนะคะช่วง6โมงเย็นถึง1ทุ่มนะคะนี่คือรายการที่เราจะมาพบกันในช่องของ K-Beauty สามารถติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะเรามีการถ่ายทอดทั้ง2ช่องทางเลยนี่คือตลอดทั้งวันของวันนี้ที่จะเกิดขึ้นค่ะแล้วเราจะตัดสลับนะคะกับบรรยากาศค่ะการถ่ายทอดสดการแข่งขัน International Body Art Contest นะคะครั้งที่ 12 โอลิมปิก 2021 ค่ะที่จัดโดยนะคะสมาพันธ์ความงามมืออาชีพนะคะอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ The Federation of K-Beauty Professional ซึ่งปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการค่ะตอนนี้มีผู้นั่งแข่งขันอยู่ใน Convention Hall เนี่ย 1,500 คนกับกรรมการตัดสินอีก 1,000 คนนะคะปีนี้จับมือร่วมกันกับสมาคมเสริมสวยเกาหลีใต้ค่ะ Beauty Association of Korea ค่ะ
แต่ตอนนี้
นอกจากจะมีการจัดงานแข่งขันแล้วซึ่งเราจะรู้ผลกันในวันนี้เลยว่าใครจะได้ถ้วยรางวัลประเภทไหนไปครอบครองรวมถึงนะคะคนไทยของเรา 30 ท่าน
เราจะมาดู SMT กันนะ เครื่อง เป็นการเทสเครื่อง โอ้พี่หนูเคยเห็นอยู่เครื่องนี้นะ อืมหนูเคยเห็นอยู่ เพราะว่ามันแบบ
เรามีโอกาสจะได้ลุ้นรางวัลประเภทไหนบ้างหรือเปล่ามาเอาใจช่วยกันนะคะในช่วง4 โมงเย็น
มันไม่เหมือนแบบที่เรามาจุกจิก เขาจะเซตเครื่องจุกจิก แต่อันเนี้ยมัน
ของวันนี้เวลาไทย6โมงเย็นของเวลาเกาหลีนะคะห้ามพลาดกับช่องทางของ
มันทำได้งานได้เร็ว
K-Beauty ในวันนี้ทั้งช่องทาง Facebook ที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะคะแล้วก็ช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ ได้ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะดิฉันให้ทุกท่านนะคะชมบรรยากาศย้อนหลังสามารถกลับไปย้อนหลังได้แล้วก็ชมบรรยากาศนะตอนนี้เป็นห้องของสักปากนะคะของครูการนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้เดี๋ยวดิฉันปิยวรรณบุญศรีจองนะคะจะอยู่กับทุกท่านตลอดทั้งวันแล้วก็รายงานบรรยากาศงานแข่งวันนี้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันค่ะพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ
โอ้เครื่อง SMP ของเกาหลี ดีมากเลยค่ะ
หนูมองไม่เห็นนะหนูเลยไม่รู้ว่าเห็นอะไร หนูมองไม่เห็นเลยเนี่ย พูดไปแบบไม่เห็นอะไรเลย
มันปรับ เล็กใหญ่ได้ด้วยค่ะ เนี่ย เม็ดมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โห อ๋อเร็วขึ้น เท่าไหร่ดิกี่ล้าน ฮะ อ่า ถามเขายังว่าราคาเท่าไหร่